สวัสดีครับ วันนี้ก็มีความสุขมากครับที่ได้มาทำงานที่ตำบลบางปลานะครับ โดยทำงานที่ องค์การบริหารส่วนตำบลบางปลาอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการนะครับ ในส่วนของคนตำบลบางปลา ทั้งวัยรุ่นหนุ่มสาวก็อัธยาศัยดีน่าอยู่มากทีเดียวนะครับ ก็ตั้งใจว่าจะทำงานที่ตำบลบางปลาให้ นานที่สุดเท่าที่จะทำได้ และก็จะอยู่ในเขตจังหวัดสมุทรปราการ ถ้ามีโอกาสก็จะอยู่ใน เขตจังหวัดสมุทรปราการ เพื่อสอบเลื่อนตำแหน่งให้อยู่ ให้ได้ระดับที่สูงยิ่งขึ้นนะครับ ก็หวังว่าจะได้อยู่ในสมุทรปราการ นานแสนนาน วันนี้ก็ไม่มีอะไรก็เป็นการแนะนำให้รู้จักว่าผมอยู่มาทำงานที่ตำบลบางปลา เมื่อวันที่ 3 สิงหาคม 2563 นะครับ ก็มีความสุขมากนะครับที่ได้ พบเจอพี่น้องชาวตำบลบางปลา และก็เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ที่อยู่ตำบลบางปลา ทุกคนน่ารักมากเลยนะครับ วันนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ